สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้มานำเสนอแนวทางของพังเลขล็อกกับ ยอดมหาลอยค่ะตัวหนังสือไม่เยอะนะคะ เอาผังเลขก่อน ผังเลขหน้าปกงวดนี้เลยเด่นที่สี่กับห้าค่ะ สี่ก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้าค่ะ ไม่มีข้อมูลเก่าเทียบเพราะว่างวดที่แล้วแอดไม่ได้เอามาเนาะ แต่ดูดูผลงานที่ผ่านมาเขาก็จะเข้าหลุดถ้าเขาหลุดเขาก็จะเข้าประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ก็สี่กับห้าไม่รู้ว่าจะมา ไหม ดูข้างในเล่มค่ะ หน้าแรกประมาณนี้เลยตัวเลขเยอะหน้าที่สองนะคะ ต่อไปหน้าที่สามค่ะ ดูได้ทุกหน้ามอและให้ห้าเจ็ดเก้าค่ะงวดนี้ หวยลาวกันครับถ้าคุณพระ หน้าที่สามค่ะ ต่อไปหน้าที่สี่ค่ะ แอดอยากเปิดไปเร็วๆจังเลยอ่าหน้าที่ห้านะคะเจาะใจลุงหวังงวดนี้ ห้าอีกแล้วเจาะใจลุงหวังเขาจากกรวด จากเขากรวดอ่า หนึ่งหกสาม หน้าที่หกนะจ๊ะจะบอกให้ อาจารย์เพชรสดใสสี่กับเก้าค่ะ เด่นสี่รองห้า หน้าที่เจ็ด อ่าหน้าที่เจ็ดแล้วค่ะ อาจารย์ชาลิติค่ะ หลักสิบบนเจ็ดแปดค่ะเจ็ดกับแปดนะคะ หน้าที่เก้าค่ะ ตัวเลขเยอะแอดก็เหนื่อยอ่านให้นะ อ่าหน้าที่ เก้าหน้าที่แปดเมื่อกี้หน้าที่เก้า ประมาณนี้เลย ต่อไปหน้าที่ สิบแล้ว แป๊บเดียวพังเลขล็อก ตัวหนังสือเยอะอยู่นะ ตรงนี้อาจารย์จับมือปักหลักปักหลักร้อยสี่เก้า หลัก สิบห้าแปดหลักหน่วยสองเจ็ดห้า ท้ายปกค่ะตัวเลขก็มีเยอะเหมือนเดิม ตรงนี้อาจารย์เรืองชัยให้เด่นแปดนะคะ อ่า จบหนังสือผังเลขล็อกค่ะ ต่อไปเลยยอดมหาลอย สีสันสวยงาม เหมือนเดิมหน้าปก ยอดมหาลอยสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้ให้หนึ่งสามหกค่ะ เดี๋ยวแอดดูข้อมูลก่อน อืม ยอดลอย อ่างวดที่แล้วเขาหลุดนะคะ เขาให้สามห้าเจ็ด หลุดนะ หลุดด้วย อ้าวเขาหลุดสองงวดซ้ำหนังสือตัวนี้ หกศูนย์ หกหลุดอีกแล้ว เป็นหนังสือที่หลุดติดกันสองงวดนะเหลือเชื่อเลย อ่า รอรอรอดูงวดนี้ว่ายังไง จะหลุดติดกันอีกไหม หนึ่งสามหก อ่า สามมาอีกแล้ว อ่าดูในเล่มค่ะ เมื่อก่อนเข้าดีดี อ่าสีสันสวยเจ็ดค่ะคู่เดียวแปดเจ็ดเลย สามตัวสองแปดเจ็ดตรงนี้สองตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ อ่ามาต่อไปหน้านี้ค่ะ ฝ้ายดอยปุยเด่นสองกับเก้าค่ะ คู่เดียวสามเก้าชุดเดียวแปดสามเก้านะคะ ชุดพิเศษแจ็คพอตเก้าศูนย์สามเก้าค่ะ มาตรงนี้สี่สามสี่เม็ดเดียวค่ะ สองสามสามแปดสี่เก้า อ่าต่อไป ไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ อ่า งวดที่แล้วอ้อสี่เก้าตรงนี้เขาเข้า ติดที่ล่างออกเก้าสี่เนาะ ก็เข้าอยู่นะ ประมาณนี้ค่ะ เล็กอ้อนี่ตรงนี้ เขาเข้าบ่อยอยู่นะ ศูนย์หก หน้าปกไม่เข้าแต่คู่เงินสิบสองชุดเขาก็เข้าเนี่ย ให้ศูนย์หกตรงๆเลยสิบสองชุดอ่าดูข้อมูลงวดนี้ก่อน คู่เงินสิบสองชุดมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกแปด หกเก้าค่ะ อ่าคู่เดียวสามเก้าอืม อาจารย์ศักดิ์สิริค่ะ ชนหนึ่งแปดเก้าจะจะตัวเดียวแปด คู่เงินศูนย์แปดสามแปดห้าแปดหกแปดห้า ตรงนี้ท้ายสองตัวชนกันที่สามนะคะตัวเดียวมีหนึ่งสามสี่สามห้าสามแปดสามค่ะ ดูของเก่าก่อน อ่าของเก่า หกมาล่างให้ติดที่บนเฉยเลยหกศูนย์ศูนย์หกก็เข้าอยู่นะ ให้ล่างติดบน อันนี้เก้าวนมาล่างมาเก้าสี่ล่าง อ่า ยอดมหาลอยหน้านี้ค่ะ เก้าจับตาเก้ามี ศูนย์เก้าสี่สองหกเก้า หกกับเก้า ท้ายสองตัวสี่กับแปดตัวเดียวแปดนะคะมีแปดแปดสองแปดสามแปดหกแปด สองสี่สามสี่หกสี่ค่ะอ่า งวดที่แล้วก็ไม่ขาด ตัวเลขเยอะหน้านี้ก็ได้ อ่าชี้ขาดแปดตัวเดียวปีแปดหกศูนย์แปดหก ท้ายสองตัวมีหนึ่งห้าสามห้าหกห้า ไม่เข้า อ้อมี ให้ล่างออกบนออกบนอีกแล้ว อันนี้ข้อมูลเด่น น่าจะรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าครั้งนี้ มีศูนย์หกด้วยนะคะเข้านะ ศูนย์หกกับสี่เก้าออกเก้าสี่อ่า ติดทั้งบนทั้งล่างเลยตรงเนี้ยงวดที่แล้ว ดูงวดนี้ ดูงวดนี้ อ่ามีแปดหกเขาวงกลมแปดหกไว้ด้วยนะ แอดไม่ได้วงนะ งวดที่แล้วเขาไม่ได้วง มาหน้านี้ค่ะอาจารย์เฉา ตัวเดียวสามมีห้าสามชุดเดียวแปดห้าสาม อาจารย์เชาเก้าหกค่ะเม็ดเดียว ตัวเดียวหกนะคะ อาจารย์เชางวดที่แล้วไม่เข้านะ อ่าท้ายปกของยอดมหาลอยค่ะ สะสมสูตรรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทย ประมาณนี้เลยอาจารย์ดวงพิจิตร ชวนชนเด่นสี่ห้าเจ็ด หนูตะวันห้าหนึ่งคู่เดียวห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งค่ะ ดูข้างหลังปกก่อนงวดก่อนก็เข้าไหม อ๋อ งวดก่อนก็ไม่เข้านะคะ หลังปกโอ้ยแอดเริ่มง่วงแล้ว อ่าประมาณนี้ค่ะ อ่าจบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ